ดีครับพี่น้อง พาเก็บผลไม้ พาให้อีแม่ อีแม่ชอบชอบ อีแม่บอกว่า เก็บมาให้อี แม่คอยไม่ละ แม่คอยนี่ละ Glaubst du jetzt, dass es morgen schön wird? Fängt langsam an.
มาพี่น้องมาเก็บผลไม้อีก ไอซิดา ไอซิดามาเก็บอีกพี่น้อง แม่เพิ่นอัน แม่เพิ่นสิออกมาหา แม่เพิ่นสิออกมาหาก็เลยมาเก็บไว้ก่อนพี่น้อง
Wahrscheinlich hier sind ah,
ซ้ำแดดออกว่าซั่น
Scheiße Brennnesseln.
มาเก็บถาแม่
Guck mal hier.
อีแม่เพิ่นมักมักว่าซั่นก็เลยพากันมาเก็บอีก ตอนบ่ายสิไปหับ สิไปหับยาย ก็เลยว่าพากันมาเก็บ เก็บผลไม้ไว้ซะก่อนจังไปหับยายว่าซั่นดอก เพิ่นว่าแม่เพิ่นมักกินพี่น้อง สิเก็บแล้วก็สิอัน ล้างดีๆไว้ แม่เพิ่นมาก็สิเอาให้เพิ่นเข้าไปกินในบ้านในอันบ้านพักเพิ่นนำพี่น้องเนี่ย แดงซ้ำล่ะ หลายหลายพี่น้องเอ้ย สองสามมื้อมานี่ฝนตก คนบ่ออกมา มื้อนี้แดดออกพี่น้อง มื้อนี้คนคือสิมาหลายก็เลยว่าฟ้าวมาเก็บไว้ซักมา
พี่น้องพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ๋ยคือกินแต่คือบ่เก็บ ดกดกพี่น้องเอ๋ยเบิ่งแหน่ล่ะ หน่วยใหญ่ๆดำๆ
Da musst du machen. Da musst du wegdrücken und hier alles kannst du da. Und ich gehe mal irgendwo hin, wo ich höher komme. Das ist dein Bereich da unten. Mit Hose.
Ja, die sind auch viele.
เนี่ยพี่น้องดูคักดูแน่ สุกหลายแล้วพี่น้องเอ๋ย ว่าสิบ่เอาหลายดอกพี่น้องมันเห็นหลายมันก็อยากได้
Möglichkeiten.
ว่าสิเก็บเอาจักหน่อย เพราะว่ามันอยู่ไกลอยู่ กินหมดแล้วมาเก็บเอาได้นำไปโลดว่าหั่นเก็บไปไว้หลายมันก็เน่าถิ่มซื่อๆบัดมาเห็นแล้วมันก็อยากได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ มันสุกมันดำละ ตอนซ่อน
Aua.
สิขุดเมื่อบ้านเมืองไทยนำร่องเบิ่งอยู่พี่น้องมันสิไปปลูกได้บ่
Mal. Spitze übrigens. Nimmst du mal? Bitte?
โอ้แม่น
Ja, bitte.
จักแม่น เอิ้นหยังทางนั้นก็ได้
Mal bitte. Pass auf, du hängst fest.
เออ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  พี่น้องเอ๋ย เนี่ย
Ne, weg, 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 weg. So, hier sind wir. พี่น้องไล่ล่ะ
ไอ้สีดาว่าพี่น้องหลายหลายว่าซั่นพี่น้อง ทั้งใต้นี่บ่เก็บดอกพี่น้อง ย่านหมา ย่านหมามาเหี่ยวใส่ เก็บเอาแต่ทั้งเทิงพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้มันออกหลายหลายมันบ่อึด มันบ่อึดนุทางเรียกเอาพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ่นทั้งเทิงพี่น้องเบิ่งแหน่ จองเอาทั้งเทิง ว่าสิเอาถุงมือมานำก็ลืม น้ำปักมือพี่น้อง เก็บไปนำจมไปนำเด้อน้ำปักมือ กอเสือกอผ้า